มากี่ปีแล้ว
เป็น southside มากี่ปีแล้วหัวหน้าวง
<laughs> เป็น Southside กันมาตั้งแต่ผมจำความได้ก็มสองมสองได้ปะ
ปี 2003ไหม
2003เออ12ปีได้
สอง
ประมาณ
คนไม่รู้เองครับผมก็มีอัลบั้มแรกแต่จริงๆทำ mixtape มา5อันแล้วไงก่อนที่จะ
อ๋อปีนี้เป็นปีรู้สึกปีนี้เป็นปีที่10พอดี
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เพราะตอนแรกมึงโซโล่ใช่ไหม
6 ปี 6ปี4ปี10 12ประมาณใช่ปีนี้ปีที่10พอดี2005
คือจริงๆตอนแรกพวกผมก็มี plan ที่จะทำอย่างอื่นในชีวิตนะตอนแรกๆคือเรากะว่าเราทำแบบ เราก็คือ เราทำสนุกเราทำชอบแต่ว่าเป็นเพราะว่าค่ายนี่เหมือนกับเขาส่งไฟมาให้เราด้วยอ่ะตอนนั้นปี2007จำได้ต้นจะไปเรียนต่ออเมริกาผมก็กะจะไปต่อออส แล้วทางพี่ขันเขาก็ ตอนนั้นผมเริ่มอยู่กรุงเทพก่อน ก็คือมาทำเพลงมาอะไรด้วยแล้วก็ผมมีเพื่อนภูเก็ตก็คือนนท์ชาวดาวก็คือตอนแรกเขาอยู่กรุงเทพพี่ขันเจอบอกว่าเมื่อไหร่โต้งขึ้นมาที่กรุงเทพกูอยากคุยกับพวกมึงก็เลยคิดว่าเขาน่าทำเพลงให้เราสักเพลงเนอะ
ใช่
ก็บุญแล้วอ่ะแต่ว่าเขาพูดอะไรนะจำได้
เขาบอกว่าสนใจพวกมึงนะ มาแบบคิดว่าจะมาทำเพลงมาอยู่ในค่ายซึ่งตอนนั้นค่าย THAITANIUM ไม่มีศิลปินเลยใช่ไหมมันก็เหมือนกับแบบเฮ้ย THAITANIUM มี artist ด้วยแล้วเราก็ตอบตกลงแล้วเราก็เหมือนกับค่ายทำให้เราเอาตรงนี้ที่เป็นงานอดิเรกมาทำให้แบบซีเรียสมาทำให้แบบเป็นงานในชีวิตเป็น career ในชีวิต
น่าจะเป็นกระแทกป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ต้องเป็นไหว
ต้องเป็นไหวอ๋อหมายถึงว่าในตลาดในตอนที่เป็นแบบ
คือ กะแทกเป็นเพลงที่เป็นเพลงแรกที่เราทำกับไทเท
ที่ทำให้คนรู้จัก เป็นเพลงแรกที่พี่ขัน produce ให้กระแทกถ้าใครไม่ทันนะครับลองกลับไป search ดูเป็นเพลงที่พี่ขัน produce ให้ Southside เพลงแรกแต่ตอนไหวหรือเปล่าพอคนรู้จักจริงๆมันไหลไปนะมันเราไม่รู้ตัวมันไปเรื่อยๆเฮ้ยคนเริ่มพูดเริ่มพูดเริ่มพูดแล้วมันก็ รู้สึกดีเพราะว่ามันเป็นเพลงที่พี่ขันกับบิลลี่โบน produce แล้วก็พยายามจะทำเป็นเพลงคลับ
พี่เวก็เคยบอกว่า congratulations on your official hit คือเป็น official จริงก็รู้สึกว่าโอ้พี่เวถือว่าผ่านพี่เวบอกผ่านแล้ว approve
คือ beat เนี้ยพี่เวบอกว่าตอนวันที่เขาให้มาเขาบอกว่า
เป็นเพลงวัน เกิด
you owe me คือเราติด
<laughs>
beat นี้มันเป็น beat ที่ชื่อว่า Christmas for Way
คริสต์มาส
คือบิลลี่โบนเนี่ยให้เป็นของคริสต์มาสแต่ว่าพี่เวบอกเอา beat นี้ไปแล้วพี่เวบอกว่ามึงยังติดกูอยู่นะ Southside ถึงทุกวันนี้
ว้ามันเหมือนคุณต้องกด rewind น่ะคือตอนนี้เรามาอยู่จุดๆนี้เราก็ Southside แต่พอเราดูข้างหลังเราโอ้โหแม่งก็ <laughs> ผ่านมาหลายศิลปินด้วยกันคือมันเป็นศิลปินคือเป็นศิลปินทุกๆคนที่เราถือว่าจริงๆเราเป็นวงเด็กนะเราโชคดีแล้วเราก็ขอบคุณที่เขาเห็นเราว่าเราเป็นวงที่มีศักยภาพพอที่เขาจะมา
อยากร่วมงานด้วย
feat กับเราด้วย ใช่
เอาล่าสุดพี่ซูกี้ก็ได้ก็คือเป็นงานเบเกอรี่นะครับ BD คอนเสิร์ต BD Dance คอนเสิร์ตก็โอ้เขา legendary นะครับ แล้วก็ได้ถูกรับเลือกไปอยู่ในอัลบั้มของพี่สุกี้เป็นอัลบั้ม EDM แล้วก็ได้ไปทัวร์ด้วย ทัวร์ที่กรุงเทพกับเชียงใหม่นี่เราเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่
ใช่ครับ
ก็อยู่แต่กับ
เบเกอรี่
ก็เป็นศิลปินที่เราชื่นชอบแต่เด็กๆอยู่แล้ว
จนมีคนหนึ่งตอนแรกพี่สุกี้บอกนี่วง Southside ก็บอกอ๋อวงนี้อยู่เบเกอรี่แล้วโอ้โหพี่ได้อยู่เบเกอรี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ดนตรีหรือ Southside หรือค่ายทำให้เราได้มาทำงานแล้วได้มาอยู่คนรอบข้างที่เก่งๆ ที่เป็นแบบตำนานทั้งนั้นได้มีโอกาสร่วมงาน ผมว่าโชคดีแล้วก็สนุกครับ เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ร่วมงานกับแบบคนที่แบบนะนักดนตรีจริงๆ artist จริงๆ
แล้วก็ถือว่า Southside นี่แบบว่า THAITANIUM ก็ให้โอกาสที่ทำให้ Southside ได้เปิดโอกาสได้ไปเจอกับศิลปินอื่นๆในวงการนะ
โลกของดนตรี
โลกของดนตรี
แล้วพี่ต๊อบก็เปิดโอกาสที่มาเป็นดีเจของพวกเราด้วยขอบคุณมากจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
จินจอชิ้นสุดท้ายนะครับ
ครับผมก็ยังไงผมก็ไปนะครับปีครึ่งแป๊บเดียวครับผมไปเรียนต่อเกี่ยวกับเชฟที่ Italy แต่ยังไงตรงนั้น ผมเรียนเนี่ย Southside ตรงนี้ก็ continue อยู่แล้วก็มี IG มีโต้งมีพี่ต๊อบ
พูดจริงๆเลยว่าพอตั้งแต่รู้ว่าเฟรดดี้จะไปเรียนนะฮะก็เอาจริงเลยคือมันไม่ Southside จริงๆเนี่ยเรามองกันดีๆคือถ้าเกิดพอมันไม่มีเฟรดดี้เนี่ยมันขาดไปครึ่งนึงเลยขาดไปครึ่งนึงด้วยซ้ำการที่เราจะ build เนี่ยภาพ image ใหม่ของ Southside ขึ้นมาเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยก็ต้องคิดกันใหม่แล้วยากคือไม่ใช่เรื่องง่ายอะที่ขาดเฟรดดี้ไป
ติดตามครับ Southside กำลังจะ มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้เยอะเยอะมากนะครับ เพียบตั้งใจทำงานมาก